มื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกแปด ครับ สวัสดีเด้อครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ เป็นของเลขลับกองฉลากนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมเนาะอย่าลืมครับฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับ ก่อนอื่นครับมี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะว่าให้ผมตามแอดรัชนกให้หน่อยนะครับ นี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับของแอดรัชนกนะครับ หรือว่าของอรัชนกนะครับ นี่ครับ ได้สามครับออกสามหกครับ ได้ห้าครับออกแปดห้าครับ ได้หกครับออกศูนย์หกครับ ได้แปดครับออกแปดเจ็ดครับ ได้ศูนย์ครับออกสองศูนย์ครับ ได้ศูนย์ครับออกศูนย์หกครับ ได้หนึ่งครับออกเก้าหนึ่งครับ ได้สองครับออกสองหกครับ ได้ศูนย์ครับออกห้าศูนย์ครับ ได้สามครับออกหกสามครับ ได้หนึ่งครับออกสามหนึ่งนะครับ ได้ห้าครับออกห้าแปดครับ ได้เจ็ดครับออกเจ็ดเจ็ดนะครับ ได้หกครับออกหกหนึ่งนะครับ เข้ามาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ครับผมเนาะเข้ามาแล้วสิบสี่งวดติดต่อกันครับ วิ่งล่างตัวเดียวของแอดรัชนกนะครับ แล้วก็เลขจับคู่ครับผมเนาะเลขจับคู่นะครับ เอฟ ซี ทั้งช่องว่าเพิ่นจับคู่ให้ที่หกหนึ่งครับผมเนาะนี่ครับหกหนึ่งหกสี่สามหกศูนย์หกแล้วก็หกหกครับ เข้าที่หกหนึ่งล่างตรงๆครับ ของรัชนกมีโชคนะครับผมเนาะเดี๋ยวใครรอเลขชุดนี้อยู่รอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตามให้เด้อครับผมเนาะเดี๋ยวผมตามให้นะครับ คลิปนี้ครับผมเนาะเป็นของเลขลับกองฉลากครับ เพราะว่างวดที่แล้วนี่เลขใบนี้ผมบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะงวดนี้ได้มาแล้วครับผมทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมมากก็ตามได้บ่มากก็ผ่านครับ เลขลับกองฉลากงวดนี้นะครับ นี่ครับหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดครับ เป็นเลขสองตัวบนล่างครับมีศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ห้า หก แปด หก เก้าครับ ไม่ใช่หก เจ็ด หก แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผมเนาะมีหกคู่ครับผมนี่ครับ มีหกคู่นะครับ มาครับผมจะไม่เขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ สำหรับคนที่รอของ แอดรัชนกรอก่อนนะครับเดี๋ยวผมตามให้เด้อครับผมเนาะ แอดรัชนก รอก่อนนะครับ แล้วก็มาเน้นย้ำเลขป้านีก่อนแป๊บนึงนะครับเน้นย้ำก่อนเลขป้านีก่อน เลขป้านีนะครับงวดที่แล้วครับ แปดเก้าหนึ่งสองห้าหกครับ ล่างออกหกหนึ่งบนออกเก้าหกครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะถ้า เอฟ ซี ทางช่องจับคู่เป็นครับผมเลขป้านีครับ แตกเกือบทุกงวดนะครับผมเนาะเข้าเกือบทุกงวดนะครับ งวดนี้ครับงวดนี้ของป้านีครับ มีหกมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์มีสามมีสี่ครับ หกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ มาครับมาดู เลขลับกองฉลากดีกว่าครับผมเนาะ เลขลับกองฉลากครับ เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับผมเนาะติดตามผมได้ครับทาง YouTube นะครับทางช่องพหัสคนเดิมพหัส Channel ครับ เลขลับกองฉลากครับ เลขลับกองฉลากครับ สองตัวบนล่างครับผมเนาะ บนล่างครับบนล่าง บนล่างนะครับ มีหกคู่นะครับผมเนาะ มี ตัวไหนบ้างเอ่ยนี่ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ห้า หก เจ็ด หก แปดครับ มี ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าครับหลักศูนย์นะครับหลักสองมี สอง สี่ สอง ห้าครับ แล้วก็มี หก เจ็ด หก แปดนะครับ นี่ครับ หกคู่นะครับหกคู่ครับ ลงวันที่ หนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับหกแปดครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อครับผมเนาะนี่ครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ห้า หก เจ็ด หก แปดครับ โอเค นี่ครับ เลขลับกองสลากครับ บนล่างครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ห้า หก เจ็ด หก แปดครับ หกคู่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม ถ้าเราเอาของป้านีนะครับของป้านีมาตัดใส่นะครับ นี่ครับเลขป้านีงวดนี้ มีไหม ตรงกันไหม มีหกเจ็ดมีหกเจ็ดมี หลักสองไม่มีหลักศูนย์มี มีศูนย์เก้าครับผมเนาะมีศูนย์เก้ากับหกเจ็ดนะครับ สองคู่ครับผมเนาะนี่ครับ มีศูนย์เก้ากับหกเจ็ดตรงกันสองคู่ครับ กับเลขป้านีนะครับ นี่ครับเอา กับประมาณนี้ครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพร ให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบแล้วครับ